ถ้าหากว่าจิตคือตัวจิตตัวนี้ออกไปจากจิตตัวเดียวนี่แหละยังมีอยู่ตราบใดเรื่องนามดังอธิบายมันนั้นมันก็ยังมีอยูตรนเกิดขึ้นระดับไปคล้ายกับรูปธาตุเหมือนกันเหมือนกับไอเหมือนกับไอรูปเหมือนกันรูปธรรมเหมือนกันคิดอย่างนี้แล้วกัน ความโกรธมันมาจากไหนแดงโกรธที่สุดเรียดที่สุดมันมาจากไหนต้นตอมันเกิดมาจากไหนพ่อแม่อยู่ตรงไหนกันมันแ่งข้าวมาจากไหนกันความรักที่สุดมันมาจากไหนคัความอาลัยที่สุดห่วงใยที่สุดมันมาจากไหนแต่ว่าเวลามันหายมันไปอยู่ไหนกัน โกโรธแล้กลับลรักเลียแล้วกลับรักกลับชอบมันมาจากไหนมันไปจากไหนมันไปอยู่ไหนกันมันก็อยู่นี่แหละในโลกไน่ะเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปเหมือนเหมือนกันกับไอ้รูปทำเหมือนกันรูปทำเกิดขึ้นมาเป็นตนเป็นคนเป็นสัตร์แต่ก็สลายดับลงไปเป็นดินน้ำไปหลดมันยังรูปภาพยังตาก ส่วนนามนี่ไม่ปรากฏเลยควองโกรธขึ้นก,นไงไงกนไ็ไม่สั่งมาจากไหนควาเกลียดควงมชังก็ไม่ไม่งมาจางไหยแล้วล่างหายไปก็ไม่จัาหายไปจังไหก็สแสดงว่าของมีอยู่ในโลกนี้นคนเกิดขึ้นมาจ้งมาได้มาหามาได้มาปรากฏขึ้นมาเลยมันนี่เรียกนามธรรมของมีอยู่จึงเรียกว่าธรรม นี่ยของมีอยู่ง่ายที่สุดทำ <c oughs> อันนั้นมันเป็นของปู่ย่าพูดก็เฉพาะทั้งเรื่องรูรทมที่เห็นกันง่าย <c oughs> คนเกิดขึ้นมาแล้วจะต้องเอารูธทรมาปั้นพูดกันง่ายมันเข้าใจง่ายเดี๋ยวเอามาปั้นเป็นตนเป็นตัวมาหล่อเป็นพิมพ์เป็นแบบขึ้นมา มีล่รูปร่างลักษณะอาการเหมือนเหมือนกันกับพ่อกับแม่เหมือนกับคนธรรมดาสมามัญทั่วไปในขณะที่เราได้ปั้นเป็นลูกเป็นตัวสปนมานี้ับในขณะเนี้ยจะต้องใช้ตามหน้าที่เช่นแขนขาอวัยวะตรงใช้ตามหน้าที่ khém, trong yết, phải xùi, nôn nị, thằng cạn, phải nhấc, phải hêu, phải khai, phải kẹp, phải đi, phải giao, phải nhặt, phải đặt, phải nghe, phải đặt, phải nghe, phải phải nghe, phải đặt, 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 phải phải หน้าที่ของใครของมันทำตามหน้าที่คือรูปอันนี้ที่เรามาแล้วต้องใช้กันอยู่เนี่ย <c oughs> เหมือนกันกบเราได้เครื่องใช้ช่วยชามช้อนทัพีหมอแหกเรามาต้องเอามาใช้สำหรับใช้ตามหน้าที่ของใครของมันในขณะที่เรา,เามาใช้ควบั่างศึกา ระยะที่เรายังมีชีวิตอยู่เรียกว่ามาใช้คราวนี้เมื่อเราใช้ไปในขณะที่เราใชนะ้เราไม่ใช่แล้วคราวนี้เราหมดพลระเราหมดทุลักคือมันไม่ยอมให้ใช้เข็ดตามันฝ้ามันฟางใช่หรือตาบอดใช่มันไม่ยอมให้ใช้แนละ้วหูอื้อหูตึงจะไดงหูหนวกนช่อันนั้นเรียกว่ามไม่ยอมให้ใช้ แข้งขาไปนนอะขาดได้ยว่าขาดมันด้วนเรียกว่ามนูนไม่ยอมไม่ใช่ในผลที่สุดทุกสิ่งทุกอย่างอย่างคนเราจะตายหูดีๆยมันก็ไม่ยอมไม่ใช่ไม่ได้ยินตาดีๆมันก็ไม่ยอมให้ยินมันก็ไม่ยอมให้ดูเอาไว้ใว่าทุกชิ้นทุกส่วนในตัวของเรามันด่างกระด้างหมด เพราสตอ์ดในปลากฏก็ได้หยุดใช้ทุกด้านต่งางยังเหลือตั้งแต่จิตใจนี่ในเวลาที่เราหยุดมันมัน,ม,นมันไม่ยอมไม่ใช่เราต้องหยุดหยุดทําหน้าที่ทั่ทำอาลาหยุดแล้วก็ไม่สราบไปไหนกันมันก็ลงของเก่าคือแตกสลายผุพังเปื่อยเนา่า ลงเป็นดินน้ำไปลงไปตามสภาพ <c oughs> อันนี้ที่เรียกว่าอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนเป็นของบอกไม่ได้ห้ามไม่ฟังมันมีสภาพอย่างไรมันก็ไปตามสภาพธรรมอยางนั้นเรียกว่านัตตา ตานนะอยู่ตรงไหนอยู่กับอนัตตาอัตตาคือตนคือตัวนทีแรกท่านก็นหมายเอาตัวคนเราเนี่ยเปียงเป็นอัตตาคือเราได้มาแล้วเราใช้มันจะเรียกว่าอัตตาอันนี้เราใช้ไม่ได้แตะเป็นอนัตตาเมื่อมันไม่ให้เราใช้เรียกว่าอนัตตา อัตตาเมื่ออนัตตาใช่ไม่ได้ล่ะอัตตายังเหลืออยู่คือตัวตนได้แก่ผลที่เราที่อัตตาคือตัวไอคืออนัตตาที่มันทําไว้นะบุญกรรมคุณงามคนดีคนดีคนชั่วที่อนัตตาทําไว้นะคือกายยังมีอยู่มันทาไปทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันจะเก็บไว้ภายในใจอั้นสิ่งที่เก็บไว้ภายในใจนะอันนั้นเป็น อัตตาคือกลายเป็นของเราไปอีกเราจะต้องหอบหิวหรือจะต้องแบกหามไปในภพชาติต่างๆอันนั้นกลัยเป็นอัตตาอัตตาตัวเนี้ยถ้าหากเราทำคุณงามความดีบําเพ็ญคุณงามความดีในเมื่อเรามีอัตตาคือตัวตนเราจึงใช้ได้เรามาเป็นคุณงามความดีตลอดเวลา เมื่อใช้ไม่ได้อันนั้นเป็นอนัตตาแล้วทวนี้ยังเหลือแต่อัตตาคือคุณงามความดีถ้าหากว่าเรายังมีอัตตาอย,อย่างนี้แล้วก็ต้องมาเกิอดอีกก็ต้องมาสร้างคุณงามความดีอีกเอากายเป็นอัตตาอีกเมื่อกายใช้ไม่ได้มันทอดทิ้งคือว่ามันให้เราไม่ให้เราใช้แล้วมันก็เป็นอนัตตากายผลที่อัตนัตาทําไว้นั้น มันกลายมาเป็นอัตตาอีกนี่วิธีสร้างบาร,รมีคือสร้างนิสัยสร้างคุณงามคนดีให้เกิดมีขึ้นความดีที่อนัตตาสร้างไว้นั่น่รอบคูนเจริญงอกงามขึ้นมาเพียงพอเมื่อไรคุณงามความดีนั่นอ่ะอิ่มตัวเต็มตัวใช่ล้ว จะกลายเป็นอนัตตาอีกคือทอดทิ้งอยู่เหมือนกันพระพุทธเจ้าท่านสร้างบาร,รมีามากมายจนอิ่มตัว,จน,ตวจนพอตัวคุณงามตอนดีท่านก็ละทอดทิ้งคนชั่วทิ้งมาแล้วคนดีก็ยังมาทิ้งอีกเลยหมดทิ้งถึงคนอีกผ่านยกลงมยเป็นอนัตตาทั้งหมด ถ้าจะพูดกันง่ายง่ายให้เห็นกันชัดคล้ายกับเป็นกีฬาเครื่องเล่นคนเราเกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาพอฟางกับหุ่นหุ่นอันหนึ่งคือกัเหมือนกับที่คนเราเกิดขึ้นมามาแล้วก็มาเล่นกีฬาเกิดขึ้นมาเป็นเด็ก มากลายมาเป็นหนุ่มมาเป็นสาวมาเพิดเพลินสนุกเฮฮาสารภาพทุกอย่างตลอดมีครอบครัวภูมเมีอยอยู่ด้วยกันเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่าสืบพันธุ์แม้เที่อนรงก็ทช้งไปอีกอะ่ะแล้ว็มาเล่นใหม่เมื่อเขาเล่นละครนะ่ะเขาเล่นในหนังตลุงนะ่ะไนเขาเล่นละครเล่นลนด้เก่แสดงตัวเป็นฉาก ออกมาเป็นชุดเป็นชุดออกแขกออกโขนออกนักเอกนานเงเอกพอหมดชุดแล้วก็เข้าไปในฉากปิดฉากเข้าไปแล้วก็แต่งตัวใหม่ที่จริงก็คนเก่านั่นแหละน่คนเรามาเล่นละครถ้าจะพูดเป็นไหนหนึ่งเขาเรียกว่ามื่อกาเล่นละครมันปิดฉากมาเท่าไรแล้วคนเราออกมาแสดงเย่ยตั้งแต่เกิดมาที่แรกก็เปิดฉากออกมาแล้วดิ มันนันเปิดฉากมาแล้วพอามาตกฟ้ากันี้ล้องแว่แวแว,แว่นมันมันเปิดฉากมาแลยน้อยก็เติบโตมาต่านั้นอีกก็เป็นเด็กเป็นเล็กรู้จักขว่ำมรู้จักคานหรือโตขึ้นมาก็วิ่งเต้นคนว่มคานก็ไม่เอาละพันห้เปิดฉากใหม่ไปวิ่งเล่นนกเฮฮาไม่รู้จักออ้ไม่รู้จัก รัวบาปรัวบุญไม่รู้จักอะไรทั้งหมดอ่ะมีแต่สนุกเฮฮาอย่างเดียวมีแต่ร้องไห้กับสนุกเท่านั้นแหละหาอยู่จริงก็ไม่เอาละ่ะนั่นหมดฉากนั้นมาเป็นหนุ่มมาเป็นสาวแสดงตนแสดงตัวเป็นคนสวยสดงดงามเอออวดแสดงประชันกันอันนี้ว่าเป็นฉากน,นั่นเองทั้งหมดฉากฉากอันนี้ก็มีครอบครัวพ่อเมียอยู่ด้วยกัน สืบพันเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่ารักชอบชมจูกอดสารพัดทุกอย่างว่าลูกตนว่าลูกตัวรักอันนี้ฉาดชาดเก่านั้นปิดแล้วนุ่มสาวปิดไปแล้วไมาา่ฉาดนีครอบครัวผมมีลูกเต่าอันความรักของชอบน,น,นานมาชาดหาอยู่หากินชาดนั้นไม่ค่อยคำเนึงถึงเลยแล้ว ไม่จะมืดจะคํามีแต่มัวมอที่จะจะได้ไฟฝันหาแต่ความมีควรวยในคนที่สุดฉากตอนสุดท้ายจะปิดเข้าลงหมดเลยพักหนึ่งแล้วก็เกิดมาใหม่อีกมาเปิดฉากกันใหม่อีกนี่เรียกว่ามันเล่นคนมาเล่นฉากมันได้อะไรไปเดิน เล่นกันไปตามเกมมันเป็นเกมเป็นเกมเล่นไปเล่นไปหมดเรื่องแล้วก็เข้าพิชากใหญ่หาอะไรไม่ได้เหตุน,นั้นถึงว่าในการที่เรากําลังเล่นกําลังสนุกอยู่นี่นะนเกมในการเล่นนี่นะี่ย่าไปเล่นแบบเต่าให้มันได้อัดได้สต่างไห้ขอบ้างคือหาคนงานคนดีมาเกิดมีเกมต่าง เมื่อเป็นเด็กเมื่อเป็นหนุ่ม,มเป็นสาวเมื่อมีครอบครัวพ่อแม่เมืเ่อแก่เฒ่ากแล้วไปย่ามันเสียเปล่ากาักเองนลัถ้ามันได้คุณางามคนดีเพิ่มขึม้นเรียกว่าลงทุนไปในตัวได้กําไรไปในนั้นถ้ามันได้อัตตาคือตัวของจริงขึ้นมาของดีขึ้นมาไว้เป็นจังใจคนที่เห็นคุณงามคนดีปร จำอยู่กับใจของตอนนั้นจะมีความเบิกบานชื่นใสจิตใจก็จดเจาะออคุณงานความดีนกคนถึงแม้จะเล่นในเกมใน,ในดก็ดีคุณงานความดีนดั้นจะพื้มปีติอิ่มโมกนใจในภายในโดยที่ใครไม่เหตนด้วยนี่คําว่าธรรมมันยืดยาวมาอย่างงี้ ของจริงเขามีอยู่เป็นอยู่นั่นจะเรียกว่าธรรมะคราวนี้เราจะปฏิบัติอะไรกันกับเพราะเราได้รูปทำนามมาทำนี่แหละมาเป็นตนมาเป็นมาเป็นอัตตาคือตนมาเป็นอนัตตาอไม่ใจของตนเนี่ยนะไม่เห็นเรื่องทั้งหลายนี่แนละ้วก็พยายามที่จะสร้างอนัตตาให้มันเกิดอัตตาขึ้นมาคือสร้างอนัตตาคือตัวของเราที่ไม่จิตไม่ใจของเราให้มันได้คุณงานคุณดีเกิดขึ้นมาให้เป็นอัตตา คือของดีมีอยู่ไปจังตน,นั้นเกิดเป็นผลขึ้นมาอย่างนี้เราปฏิบัติได้คล่องค่ะนี้สบายถ้า้เห็นตรงนี้สบายสบายถ้าหางเราจะไปคิดนึกว่าธรรมะแม้มันอยู่ไกลสุดว่ามือไปไม่ถึงหรอกไม่เศร้าเมื่อไรจะได้ปฏิบัติจริงทำน่าชัว่วทําดีไม่มีไม่มีวันพ่้อมยุบไกลเกินไป มักคนนี้ผ่านฌานสมาธิสมาบัติไม่มันอยู่ไกลจริงจริงจังมันจะไกลอะไรก็อยู่ในตนัวเราท่านเจริญฌานคือเพ่งอสุภากรรมฐานอสุภาสิบท่านก็นให้พิจารณาในกายพิจารณาของปฏิปุเปลือยนอกไม่สวยไมืงมองอก็อยู่ในตนัวเราพิจารณาธาตุสี่ที่น้ำไปล่นก็อยู่ในตนัวเราที่ตั้งของฌานอยู่ในที่นี้ที่ตั้งของสมาบัติอยู่ในที่นี้ ไม่ได้มีในที่อื่นถ้าเข้าใจว่าตรงนี้มันเราได้แล้วได้พร้อมหมดทุกอย่างเ่ยที่ตั้งก็มีแล้วผู้จะไปตั้งคือจิตใจที่จะไปตั้งตรงนั้นจะมีแล้วส,สมาธิสมอปัญญาที่เรามีความรู้ความคิดและมีความพิจารณาได้อยู่แล้วก็มีอยู่แล้วเอามาใช้ใช้ตรงนั้นน,นั่นก็เป็นบอ่อเกิดของปัญญามันก็เป็นบอ่อเกิดของฌานสมาธิ เป็นบ่อเกิดของฌานสมาธิธรรมาวัดเป็นที่ตั้งของฌานสมาธิธรรมาวัดนี่ปัญนากสมาพิจารณานาาี้ธาตุจิตน้ำทลุเห็นแต่นอนจังทุกขังอนัตตาอย่างอธิบายเบื้องต้นนะั่นอัตตาและอนัตตากับอันนี้จังแล้วนะ่ะทุกครั้งและอนัตตาก็มีร้อมมนะันจะมีที่ไหนถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราปฏิบัติง่ายปฏิบัติทำทำเมื่อไหร่กระไดพิจารณาเมื่อใดจิต อันทำว่าไม่เห็นทำหรือว่าไม่ถึงทำไม่ได้ทำาอ้โกตนเองงนั้นะเราได้แล้วลูกทานามทาทําไมเจ้าไม่ได้คําว่าไม่เห็นกันลืมตาดูก็เห็นหลับตาดูก็เห็นทําไมจึงว่าไม่เห็นได้แหละว่าไม่ได้ก็ไม่จริงว่าไม่เห็นก็ไม่จริงยังเหลือสิ่งเดียวแต่มันเนี้ยเปนดูชัดถ้าเราเพ่งพิจารณาด้วยความเพียนยายามจนได้เห็นชัดขึ้นมา อันนี้เรียกว่าความชัดเกิดขึ้นคิดจริงได้เลยเห็นอยู่แต่ย่างมาถึงชัดเดี๋ยวนี้เราพยามอย่างเดียวที่จะมนชัดจึงพายามสร้างสมพลังของจิตคือหัดให้มีสติทมสมาธิอย่างแน่วแน่แท่งพิจารณายอยู่เฉพาะในอันเดียวคือรูปธรรมนามมันทอันเดียวให้เห็นชัดตามเป็นจริงสิ่งที่เห็นตามเป็นจริงนั่นแหละมันจะปล่อยมันจะวาง มันจะไม่ยึดถือเป็นของมันผมไม่เป็นของจริงของจงเห็นตาจะพลาดแต่ไม่จริงแล้วก็ปล่อยวางการปล่อยวางมันก็เป็นของสบายเข้าไปยึดไปถือไม่ของหนักหาละใหญ่ถึงแม้ปล่อยวางมันก็ไม่ไปไหนถ้าพามันเป็นอยู่ไหนมันก็เป็นอยู่ไปตามเรื่องถึงเราจะวางมันก็เท่าเคาะมันก็น่าจะวางถึงเราจะถือมันก็เท่าเก่ามันก็ไม่น่าจะถือ ก็ถือว่าตนว่าตัวว่าเราว่าเขาเนี่ยเครื่องแก่เท่าชลาชรุดธุโลมคุกเวไน่เอาเน่าเท่าเก่าชรุดธุศลมเท่าเก่าแต่ดับตายก็เท่าเก่าแทะทีฉีดในน้ำกระโดงเท่าเก่าจะยึดเของเราของเรามันก็ไม่แชกของเราเมืนก็น่าจะไปพิเจารนาก็น่าจะเห็นถึงหากว่าเราจะปล่อยวางของเรนี้มันก็เท่าเก่ามันก็น่าที่จะปล่อยวางเถิยึดเอาก็ไม่ได้เอาก็ไม่ได้ทิ้งมันก็ไม่ไป นักขออยู่ของที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันน่าจะเห็นแค่เพียงเห็นนั้นยังว่าทางปฏิบัติง่ายที่สุดถ้าหากเรานออ้อมเข้ามาพิจารณาในตรงนี้เห็นในตรงนี้เราก็เรียกว่าเห็นทมได้ทมถึงทำไม่ได้ไปถึงที่อื่นที่ไกลไม่ได้ไปเอามาจากไหนที่ว่าได้ไม่ไปหอบไปคนมาจากไหนมันได้ตรงนี้แหละมันมีอยู่เลยเนี่ย ถึงก็ถึงใ่ตรงนี้ไม่ได้ไปถึงโน้นตรงนี้ไม่เหมือนกับว่าเราจะเดินไปถึงทางโน่นตรงนี้ไม่เสร็จ้น,นคือเข้าถึงตรงนี้แล้วใช่ไหเขอจะให้รู้แจ้งตามจรนงนัก,กหมดเรื่องกันนี่อธิบายถึงเรื่องรูปธรรมนามธรรมว่าธรรมมีอยู่ในตัวตัวนเราถ้าหากเราเห็นธรรมอย่างนี้แล้วเราไปไหนไปไหนก็ได้เสื้อแบกธรรมไปหอบธรรมไป จะนอนก็นอนกับทมจะเดินกับยือจะยืนจะไปจะมาแม้จะเข้าห้องสวมก็ได้สื่อเอาทมไปด้วยเป็นสร้างบาสร้างกรรมทำโทษทุจริตทุกข์้ผิดต่างๆก็ได้เสื่าเอาทมนี่แหละไปทำผิดทำชั่วเป็นของหน้าละอายทับของยินดีธรรมะเอาาไปทำชั่วโกดททำทุจริตเดียสร้างอการรต่างๆทำให้ของดีแต่เอาไปทิ้งใช่ไหม ของสักก็ปลอกหมดใช่ที่ก็เป็นตารละอายตนเองเป็นถ้านหน้าขายที่หน้าตนเองแล้วลองคิดดูสิเครื่องใช้ไม่สสยได้ของสะอาดที่เราได้มาเอาสมมติว่าเราได้ผ้าสักผืนนึงราคาดีๆสูงยราคาสูงผ้าส,สวยสะอาดสะอาดที่สุดอบหอมกลุ่นเลยแล้วไปโยนทิ้งลงในหลุมฐานนะ ชาวบ,บ้านเขาเห็นเขาจะงมหาวาเป็นบ้าหรือของดีๆคือเราทำม,มาเป็นของสะอาดสะอาดของดีมีค่าข่าไปฆ่าสัตว์ลักซัดหรือพากันมันเป็นควึ้ผิดนีใช้จานเอาทรม,มานี่ไปทิ้งลง้ของสกปรกสกครกมันเป็นหน้าอายขายที่งนานแท้เลยเพราะฉะนั้นนะ่ะจึงขอให้พากันตั้งใจหัดสติรักษาใจ คำนิยควบคุมใจให้มันมีพลังเพื่อมันมีสมาธิเต็มที่และเพ่งพิจารณารูปธรรมนามธรรมจนไห้เห็นชัดแจ้งการเป็นจริงกาเรียกว่าปฏิบัติธรรมให้ถึงความต้องการและปรารถนาเขาตกดอธิบายมาเึ่งเรื่องรูปธรรมนามธรรมในแนยปฏิบัติก็สมควรโดยกาลเวลาโดยปการานีนภาคือได้แก ทำให้เกิดให้มีขึ้นแต่ก่อนเราไม่เคยมีก็อันเดียวนั่นแหลอันที่พูดมานั่นแหละความดีไม่เคยเกิดมีขึ้นมาคือเราตั้งสติกำนัดจิตให้ตั้งนิ่งอยู่ในจิตอันเดียว ตั้งสติกำหนดจิตในเดียวอันนี้ไม่เคยมีเด็กก่อนเมื่อตั้งสติกำหนดจิตมันก็มีเสื่อมาแล้วนะอันนั้นเรียกว่าภาวนาแต่จเจริญอาน,นาปานสติสังเอาเร์หรือเจริญพุทโธกัเอาเพื่อล่อให้จิตเข้ามาอยู่ในที่เดียวมันต้องมีเสื่องล่อถ้าไม่มีเสื่องล่อมันก็ไม่มา จิตมันเป็นอย่างนั้นจิต <c oughs> นั้นทรงจายไปทั่วทุกแห่งทุกหนไม่อยู่กับตัวของเราจึ่งนึกออกุดโธล่พดีหรืออนาปาจะติดพอดีเพราะนึกเท่านั้นก็นมาอยู่กับอันนั้นแหละไม่เคยนึกอะไรก่อนมันก็ไม่ไม,ไ,มไม่ต่างไปอยู่ไหน ถ้าพอนึกมก็ใจมันจิตมันก็ไม่อยู่กับอันพุโทโธหรืออนาปานตินั้นมาอยู่ในที่นน่นก็เห็นจิตของตนในทานจิตของตน,นเป็นยังไงมันส่งสายไปไหนก็เห็นรู้เรื่องของมันนนี้จับเอาจิตตัวนั้นเนี่ยมันส่งสายไป พุโทโธเรื่องนปาปาฤทิสวางวางมดเลยมันเรียกว่าภาวน,นาคือท,ทำให้เกิดให้มีขึ้นในที่นี้ลยจะเข้าใจจะเข้ากับหลกักการที่ว่าสร้างคนดีให้เกิดขึ้นนีเรียกว่าภาวนาประฐานสร้างคนดีขึ้นมาแล้วกน อนุรักษณาประธานลารรักษาไว้เสิ็จนันก็เป็นพนาเท่านัน้นแหลไม่มีพิธีวิจาร์อะไรมากมายหรอก